ผมมื้อนี้มากินข้าวเกรียบปากหม้อข้าวเกรียบปากหม้อครับ นี่ ตอนนี้เขาอยู่ไสฮะ
เรณูนคร
เรณูนครครับผมข้าวเกรียบปากหม้อเรณูนครครับมื้อนี้นะครับผม โอ้แซ่บๆนี่ มีฮอตนี่ครับ สาคูไส้หมูครับผมนี่ผมก็สั่งแล้วหิวข้าวหิวข้าว นะครับ งานโอ้ เป็นแต่แซ่บของเพิ่นเนาะ ดีมาเที่ยวครับ มากินของดีเรณูนครครับผม ข้าวเกรียบปากหม้อครับ มีหอดน้ำจิ้มใส่เด้ กับหยังเกาะ กับอัน เอ้าไม่อยู่ใส่โอ้ยมีคนมีส่วนให้ <laughs> นี่หัวเถอะ กับอันหยังก่อนนี่ เคยหยังเกาะ สาคูใส่หมูครับ
เชิญเลยครับสาธุท่านประธาน
สาคูใส่หมูกับข้าวเกรียบปากหม้อ
ผู้ใด ผู้บา
ซิมเบิ่งล่ะครับผม
สาธุท่านประธาน
ต้องซิมต้องกินเลยล่ะ
เชิญเลย ท่านเองคุณหมอพวกขาเว่าดีก็ถวายเป็นพระนามไฟ แล้วก็รับบาตรผูกแขนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเป็น
โอ้แซ่บครับ รสเด็ด
สาธุเงินเป็นทองของโคมกันมา เรื่องสามัคคีร่วมกันทำวัดซึ่งเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเป็นเมตตา สามัคคีเด้อเชิญเลย
มาเรณูนครต้องซิมครับ ข้าวเกรียบปากหม้อแล้ว รสชาติดีครับ ข้าวเกรียบปากหม้อ
อิหยังนี่
ข้าวเกรียบปากหม้อ
แซ่บบ่
30 บาทแซ่บอยู่
พี่น้องบอกเกษียณนะครับสวัสดีที่เสีย ผู้พระเกษียณมา9 ปีแล้ว
สาคูใส่หมูครับ
พี่น้องผู้ใดอยากลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยกรรมเด้อครูบาอาจารย์เฮา
สาคูใส่หมูครับผม
อยากลอยเคราะห์ลอยกรรมคน
มากินก่อนครับเดี๋ยวจังหน่อยเราจะไปทำบุญต่อ
ครูบาอาจารย์เฮา แต่ว่ามันสิหน่อยสิหลายแล้วแต่เที่ยวผอ.บ่เห็นความชอบ บ่เห็นเจ้าของจมยางของในใจจมน้ำมือ
แซ่บ มาครับลองเบิ่ง
คนที่เป็นผอ.ที่สุดปีหนึ่งมาสองเทื่อสมัยตะกี้
เรณูนครครับผม
หมุนอยู่มาสองเทื่อ บ่แม่นสองเทื่อมันเป็นเปอร์เซ็นต์หลายมันคือกัน
อันนี้เป็นพระธาตุเรณูครับ
นี่ ไปจำก็ไป
เดี๋ยวนั่งกินสักก่อนครับ นั่งกินสักก่อนครับเดี๋ยวจะไปต่อ
แต่เขาอยากไปงาน เด้อครูบาอาจารย์ เป็นที่ หรือที่อยู่เป็นสร้าง ที่เป็นเรื่อง
ครับ แซ่บ เดี๋ยวเราใส่น้ำจิ้มครับ สูตรเด็ด น้ำจิ้มข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ ใส่น้ำจิ้มกินเลย เด็ดเลยครับ รสชาติดี ครับ เข้ากันดีครับ มาตรฐานแฮงครับ มาตรฐาน นี่คือเป็นรูปที่ สมัยอดีตครับ ของ พระธาตุเรณูครับผม
ไปเจฟ
ครับผม นี่คือพระธาตุเรณูครับผม
นางบอกว่า ตอนแรกพี่บอกว่า
โอ้ สวยงามครับผม บรรยากาศครับ มีวันปกติก็สิเงียบๆ เหงาๆ จักหน่อยครับผม เงียบจักหน่อยครับผม แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็เต็มครับ ทางที่เป็นวัด เป็นโบสถ์นะครับผม